สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆยังวันนี้นะครับมาวันนี้มาลุยกันต่อนะครับกับ พระผงนะฮะขุนแผนนะครับนะล้านรวยๆครับนะพระขุนแผนวัดสวนสงเกเปะนะครับหรือสวนสงหลวงปู่มหาศิลานะครับ วันนี้เปิดนะครับนะรอบตอนที่2นะครับนะลังนำฤกษ์นะพี่ชายนะครับ วันนี้จะมาเปิดให้พี่ได้รับชมกันนะครับนะฮะชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่ ID Line และเบอร์โทรได้เลยนะครับมาครับเดี๋ยวเรามาลุยรายการแรกรายการที่1กันได้เลยครับ นี่ฮะรายการที่1นะครับขออนุญาตเปิดเลยแล้วกันนะครับ นี่ฮะ รายการที่1นะครับเปิดออกมาพี่โอ้โห นะครับใครจะรับลุ้นนะฮะลุ้นละ350 บาทนะครับ เป็นรังน้ำเลิกนะพี่นะแค่ ราคาจองก็200กว่าบาทแล้วนะครับรายการนี้เป็นเนื้อเกสรนะโรยจีวรสายลุงนะฮะตะกรุด3ดอกครับนี่รายการนี้ นะฮะ เลขค้นเบอร์หมายเลข20ครับโอ้โหจีวรแน่นเลย นะฮะจีวรแน่นๆเลยพี่ชายรายการนี้ นะฮะจีวรหลวงปู่แน่นๆฮะ โอ้โหพี่นะ ถ้าเลี่ยมกรอบนะพี่เอ้ย เนี่ยองค์นี้ผมขอ350 บาทนะครับ องค์นี้ผมขอ350 บาทนะโอ้โหน่าเลี่ยมมาก นะถ้าเลี่ยมนะถ้าใครพี่ท่านใดฝากเลี่ยมนะครับนะเลี่ยมองค์ละ100นะฮะเลี่ยมองค์ละ100 บาทนะครับเลี่ยมกันน้ำนะฮะใสๆสวยๆเลยนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับมีพี่ๆฝากเลี่ยมอยู่นี่ อันนี้แบบใสนะครับมีลายทองลายเงินนะแจ้งได้พี่พลายเงินนี่ครับอันนี้พี่ๆฝากเลี่ยมอยู่ นี่ฮะ นี่สวยนี่ฮะเลี่ยมใสเล่นกันน้ำพี่ชายเก็บผิวนะครับนะไว้บูชาได้นะครับเก็บผิวนะฮะ นี่นะฮะองค์ที่2นะครับเปิดออกมาฮะ รายการที่2เปิดออกมาเป็นเนื้อขาวเกสรทาน้ำทองตะกรุด3ดอกหลังฝังตะกรุดอีก3ดอกครับเลขค้นเบอร์หมายเลข23ครับอุ้ยองค์นี้สวย นะฮะ สวยไหมพี่ชายนี่ฮะ รายการนี้เปิดแบ่งปันเท่าทุนครับนะขอที่300 บาทพอฮะขอที่300 บาทพอครับพี่ชายรายการที่2นะครับ นี่ฮะเท่าทุนนะฮะ เพราะราคาจองบวกค่าส่งนี่ก็300อัพแล้วพี่นะครับ300คือเท่าทุนพี่ชายนะฮะถามว่าน้องได้อะไรก็คือเอารายการบนมาถั่วให้นะครับเอารายการบนมาถั่วให้พี่ๆนะครับนะกำไรน้องก็อยู่ตรงนี้แหละนะครับอยู่ตรงรายการบนนะครับและการล่างก็เปิดแบ่งให้พี่นะเท่าทุนนะฮะ รายการที่3เปิดออกมาฮะ รายการนี้เนื้อเจ้าน้ำเงินโรยผงตะไบทองตะกรุด3ดอกฮะ เลขโค้ดเบอร์14นะครับ นี่ฮะ รายการนี้เอาไปนะฮะแบ่งปันให้พี่ที่300 บาทนะครับ300 บาท นะครับองค์ไหน300 บาทพี่สามารถจับคู่500ได้นะครับพิเศษให้พี่สามารถจับคู่500ได้เลยนะครับพิเศษให้จะเอา EP อื่นมารวมก็ได้นะพี่นะนะฮะจัดให้เลยนะฮะ EP อื่นคือต้องรุ่นเดียวกันนะพี่นะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่4ฮะ โอ้โหรายการที่4เป็นอะไรครับพี่ รายการที่4รายการนี้เป็นเนื้อไม้มะขามฝังเพชรตรงสังคตินะครับ ตะกรุด3ดอกพี่โอ้โหนะ รายการนี้สวยจัดครับ เลข code number หมายเลข29ฮะรายการนี้สวยๆพี่ นี่ฮะเลข code number หมายเลข29ครับ นี่ฮะโอ้โหรายการนี้ผมขอที่400นะครับรายการนี้ผมขอที่400บาทพอพี่ชายนะครับนะเมื่อคืนเห็นจบกันประมาณ600-700นะพี่นะเมื่อคืนเห็นจบกัน600-700พี่รายการนี้นะครับ ต่อมารายการที่5ครับ รายการที่5เปิดขึ้นมาครับพี่ รายการนี้เป็นเนื้อเขียวมณีหยกโรยจีวรสายสิญจน์ฮะ เลข code number หมายเลข9โอ้โหองค์นี้เลข9ฮะ องค์นี้เลข code number หมายเลข9ครับนะ รายการนี้ขอที่350บาทนะครับให้เลข9หน่อยพี่เนาะนะขอ350บาทครับพี่นี่ฮะรายการที่5ต่อมารายการที่6ครับ รายการที่6เปิดออกมารายการนี้เป็นเนื้อแดงสุริยคาตนะครับ โรยผงตะไบเงินโรยผงตะไบทองหน้าหลังครับตะกรุด3ดอกเลข code number หมายเลข7ฮะ นี่ฮะรายการนี้เอาไป300บาทนะครับรายการนี้เอาไป300บาทครับพี่ชายนะครับรายการที่6นะครับ ต่อมารายการที่7ครับพี่ชาย รายการที่7เปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นเนื้อเขียวมณีหยกนะตะกรุดทอง7ดอกกำไลทองคู่ฝังเพชรนะหลังฝังตะกรุดนี่7ดอก เลข code number หมายเลข8นะฮะ นี่ฮะ7ดอกนะครับนะเลข code number หมายเลข8ครับ โอ้โหสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวผมดูเนื้ออีกรอบนึง นี่ โอ้โห ยังสวยฮะรายการนี้ยังสวยฮะรายการนี้ขอที่350บาทนะครับ350บาทครับพี่นะครับรายการที่7นะครับ ต่อมารายการที่8ครับ รายการที่8เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อว่านไผ่ดำนะฮะองค์ขาวซุ้มขาวตะกรุดทอง7ดอกฝังเพชรแดงฝังหมุดนะหลังตะกรุดอีก3ดอกครับ นี่ฮะ รายการนี้เลข code number หมายเลข17ครับนี่เปิดแบ่งปันราคาเดิมพี่ชายองค์นี้400บาทนะครับองค์นี้400บาทนะครับพี่ชายนี่ฮะ นะฮะ400บาทจับคู่ จับคู่ได้ที่700นะ700 700นะฮะ400บาทจับคู่ได้700นะครับ นี่ฮะสวยๆนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่9นะครับ รายการที่9เปิดขึ้นมาพี่โอ้โห นี่ฮะอีกหนึ่งรายการนะครับพี่ๆตามหากันอยู่นะมีพี่ๆนะฮะ โทรมาได้เลยนะพี่นะเห็นพี่จองไว้อยู่อยากได้รายการแบบนี้นะโทรมาได้นะพี่รายการนี้กระดูกช้างนะครับหน้ากากไม้พยุงฝังเพชรทรงถังกติตะกรุดทองคำ1ดอกตะกรุดทอง2ดอก เอาละนี่ตะกรุดทองคำตรงนี้แน่เลยพี่ มาเลยครับเลขโค้ดเบอร์มา21ครับนะตะกรุดทองคำพี่ชายมาเลยฮะรายการนี้ตะกรุดทองคำนะครับนี่ฮะโอ้โห นะตะกรุดทองคำนะองค์นี้ผมขอที่นะครับสวยๆด้วยแต่เป็นกระดูกช้างด้วยนะครับเป็นกระดูกช้างด้วยนะครับรายการนี้ต้องขอแบ่งปันนะครับพี่ๆนะฮะที่ องค์นี้ขอที่700บาทนะฮะองค์นี้ผมขอที่700บาทพี่ชายนะครับรายการนี้ขอ700บาทนะครับรายการที่9ฮะ ต่อมารายการที่10ครับ รายการที่10เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อว่านไผ่ดำนะฮะองค์แดงซุ้มแดงตะกรุดเงิน6ดอกฝังเพชรตะกรุด ทอง3ดอกครับนี่ เลขค้นเบอร์หมายเลข9ฮะ เลขค้นเบอร์หมายเลข9ครับรายการนี้ขอที่400บาท นะครับตะกรุดเงินนะพี่นะนี่ข้างหลังหน้านี่ฮะรายการนี้ขอที่400บาทเลข9ด้วยพี่นะครับรายการที่10นะครับ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับ นี่ฮะตะกรุดเงิน6ดอกนะพี่ขอที่400ครับ นี่ฮะ องค์ที่11นะครับมาลุ้นต่อพี่ชายนะฮะ รายการนี้เป็นเนื้อสายลุงนะฮะ มหาเสน่ห์นะครับซุ้มขาว จีวรสายสิญจน์นะฮะกำไลทองคู่พี่ชาย นะครับตะกรุดทอง7ดอกฝังมุดนะหลังขาว ตะกรุดข้างหลังอีก10นี่ฮะโอ้โหเลขโค้ดเบอร์11นะฮะรายการที่11นะฮะ โอ้โหนะองค์นี้จัดเต็มนะ องค์นี้นะครับมีกำไลมีข้อมือด้วยนะครับรายการนี้ขอ450บาทนะครับ รายการที่11นะครับ นี่ฮะ โอ้โหสวยจริงนะครับองค์นี้มี ข้อแขนด้วยนะข้อแขนนะฮะ ต่อมาครับรายการที่12นะครับ รายการที่12ครับเปิดขึ้นมาครับพี่ โอ้โห รายการนี้อะไรพี่ รายการนี้เนื้อผงน้ำมันนะนี่เนื้อโปรดเลยเนื้อโปรดเลยพี่ชายเลขโค้ดเบอร์หมายเลข9ด้วยฮะเนื้อผงน้ำมันพี่จะสวยนะนี่จะขึ้นรูปนะจะขึ้นรายละเอียดบล็อกเต็มฮะ นี่ครับ โอ้สวยงามเลข9ด้วยนะครับเลข9ด้วยนะรายการนี้นะแบ่งปันให้พี่นะเลข9นะฮะ400บาทนะครับ400บาทนะพี่ชายนะเลข9นะครับ ต่อมาครับรายการที่13นะพี่ชาย รายการที่13เปิดขึ้นมาครับ โอ้โห อะไรครับนี่รายการนี้ ครับ masterpiece นะฮะสายรุ้งพี่องค์ขาวซุ้มเจ้าน้ำเงินนะฮะ เนี่ยขาลายขาวเหลืองฟ้าตะกรุดเงิน7ดอกฝังบุญนะซ้ายขวาฝังแผ่นทองข้าวหลามตัดตรงสะดือฝังเพชรตรงสะดือหลังขาวฝังตะกรุดเงินอีก9ดอกครับ นี่ฮะโอ้โห มาเลยครับรายการนี้ masterpiece นะครับโอ้โหดูข้างหน้าตะกรุดยังไม่พอนะพี่ดูข้างหลังอีก9ดอกนะครับเลขโค้ดนำเลิกครับหมายเลข2พี่ชายโอ้โหรายการนี้ฮะทีเด็ดเลยพี่ชายรายการนี้นะฮะรายการนี้ผมขอแบ่งปันพี่ๆนะครับที่700บาทนะครับองค์นี้ผมขอ700บาทนะรายการ masterpiece นะฮะองค์นี้นะฮะทีเด็ดเลยนะครับขอ700บาทพอพี่ชายนะครับต่อมาพี่ชายรายการที่14ฮะ รายการที่14เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อว่านไผ่ดำเหลืองแสงตะกรุดทอง3ดอกหลังฝังตะกรุดอีก3ดอกครับ เลขค้นเบอร์หมายเลข5ครับ รายการนี้เลขค้นเบอร์หมายเลข5ครับรายการนี้น้องขอแบ่งปันพี่ๆที่300บาทเท่าทุนนะฮะ ขอแบ่งปันพี่ๆที่300บาทเท่าทุนพอครับนะรายการที่14นะฮะ ต่อมารายการที่15ครับ รายการที่15เปิดขึ้นมาพี่มาอีกแล้วฮะ รายการนี้อะไรเอ่ยเนื้อกระดูกช้างเนี่ยฝังเพชรตรงสังคตินะครับ ตะกรุดทองคำ1ดอกตะกรุดทองอีก2ดอกมาแล้วพี่นะคู่กันเลยนี่ฮะแค่สลับกัน700 บาทเหมือนกันพี่ชายนะครับนะเลขโค้ดเบอร์หมายเลข2รองหัวหน้าครับรายการนี้ขอที่700บาทเท่ากันนี่ฮะโอ้โหนะถ้ายกคู่นะคู่นี้ผมขอที่ 1,200 ลดให้200นะฮะถ้าใครรับคู่นี้นะฮะบอกเลยสวยๆครับตะกรุดทองคำพี่ตะกรุดทองคำนะฮะ ต่อมาพี่ชายรายการที่นะฮะ16นะฮะ รายการที่16เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อเกสรเข้มโรยแบงค์เสกตะกรุดทอง3ดอกครับรายการนี้ขอที่300บาทพอพี่ชายเลขค้นเบอร์หมายเลข5ครับเท่าทุนพี่300บาทพอพี่ชายรายการที่16นะครับ ต่อมารับรายการที่17นะครับ นะฮะรายการที่17นะฮะเปิดขึ้นมาพี่ โอ้โห รายการนี้นะครับเป็นเนื้อชมพูว่านนะครับลงรักปิดทองเต็มองค์นะครับโบราณนะฮะตะกรุดทองอีก7ดอกนะครับ นะโอ้โหสวยจริงนะครับ รายการนี้สวยจริงพี่เลขค้นเบอร์มาที่12ฮะดูฮะ โอ้โหสวยจริงนะรุ่นนี้นะรายการนี้ขอแบ่งปันพี่นะครับที่350บาทนะพี่ชายองค์นี้นะขอ350บาทครับต่อมาครับพี่ชายรายการที่18นะครับ รายการที่18เปิดขึ้นมาครับพี่โอ้โห นี่ฮะ รายการนี้นะครับเนื้อว่านไผ่ดำนะครับโรยแบงค์เสกตะกรุดทอง3ดอกครับรายการนี้เลข code number หมายเลข13ครับขอที่300พี่ชายขอที่300บาทนะฮะสามารถจับคู่ได้นะครับนะ500นะครับ3องค์ไหน300ก็จับคู่ได้500นะพี่นะเป็นพิเศษให้แล้วนะพี่นะ นี่ฮะโอ้โห เนี่ยสวยๆเลยนะครับรายการที่18นะครับต่อมารายการที่19ครับ รายการที่19เปิดออกมาพี่โอ้โหมาเลยครับ รายการ masterpiece ครับ สายรุ้งจีวรสายสิญจน์องค์น้ำเงินซุ้มขาวจีวรสายสิญจน์หน้ากากทองคำแท้ตะกรุดทองคำอีก4ดอกตะกรุดเงิน2ดอกฝังมุนะหลังหน้าอุ่นเวียนตะกรุดข้างหลังอีก12ดอกโอ้โหพี่ โอ้โห masterpiece นะเลข code number หมายเลข10หน้ากากทองคำครับพี่ โอ้โห คือที่สุดนะพี่ฟังผมนะฮะรายการนี้ที่ผมให้ดูแบบช้าๆชัดๆนะให้ดูแบบช้าๆชัดๆเลยนี่ฮะ รายการนี้เป็น masterpiece นะครับ นี่ฮะ หน้ากากทองคำแท้พี่นะครับหน้ากากมีแน่นะครับ 1,400 1,700 ผมว่ามีแน่เฉพาะหน้ากากนะครับพันบวก up แน่นะครับเพราะโอ้โหราคาตอนทองตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงพี่แล้วที่สำคัญนะครับ ใส่ตะกรุดทองคำให้อีก4ดอกครับ1 2 3 4นี่ฮะตรงนี้ตะกรุดเงินอีกครับและข้างหลังนะฮะตะกรุดทองธรรมดาอีก12ดอกโอ้โห เลข code number หมายเลข10ครับรายการที่พี่ที่คือที่สุดแล้ว รายการนี้คือที่สุดแล้วพี่ชายนะครับแค่หน้ากากทองคำพี่ก็เกินแล้ว นะครับรายการนี้ผมขอเปิดแบ่งปันพี่เบาๆฮะนะครับผมขอเปิดแบ่งปันให้พี่ๆเบานะครับนะ ที่ 2,800 บาทนะครับ 2,800 บาทผมปิดให้ครับ คือที่สุดแล้วพี่ชายนะครับคือที่สุดแล้วนะครับรายการนี้ต่อมาพี่ชายรายการต่อไปคือรายการที่20ครับ นะครับรายการถัดไปคือรายการที่20โอ้โห ที่สุดแล้วพี่นะครับผมบอกเลยนะฮะ หน้ากากทองคำนี้นะขายก็เป็นหลายพันแล้วนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการนี้นะครับ เป็นเนื้อสายรุ้งมหาเสน่ห์องค์ขาวซุ้มเจ้าน้ำเงินจีวรสายสิญจน์ตะกรุดทอง5ดอกกำไลทองคู่นะฮะฝังพลอยหมุดนะเจ้าน้ำเงินตะกรุด2-3ดอกนะรายการนี้แบ่งปันราคาเดิมพี่ชายเรียก code number หมายเลข2ขอที่400ขอที่400บาทครับพี่ชายจับคู่700นี่ครับนี่นะฮะโอ้อันนี้ก็มีแบ่งปันให้พี่นะครับ20รายการนะครับนะโอ้โห นะบอกเลยว่าสวยงามจริงๆครับหากชอบถูกใจรายการไหนนะพี่นะสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามด้วยกันนะครับขอบพระคุณมากครับ